มาแข่งในที่ที่หนึ่ง อยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยม้าแล้ว มา ออกแล้ว ขณะ นี้ อัศวินเทวันเป็นตัวนำมาน้องเชนเป็นตัวที่สองมงคลกิ่งไกลที่สาม ถัดไปเป็นทองคำแท่งมาน้องปาล์มยอดพิภพลอตโต้สตรองไมเนสที่โค้งป้ายสามขณะนี้ มาน้องเชนผ่านนอกเป็นตัวนำแล้ว อัศวินเทวันเป็นตัวที่สอง มงคลกิ่งไกลที่สามลอตโต้ที่สี่ ถัดไปเป็นทองคำแท่งสตรองไมเนสที่โค้งป้าย10จะออกทางตรงมาน้องเชนยังเป็นตัวนำอยู่ลอตโต้ได้แรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นอัศวินเทวัน มาน้องปาล์มขณะนี้ มาน้องเชนยังเป็นตัวนำอยู่มาน้องเชนเป็นตัวนำลอตโต้ได้แรงเป็นตัวที่สองแล้วมาน้องเชนเป็นตัวนำลอตโต้ที่สองสตรองไมเนสที่สาม